ตัวไหนครับเสียมาจำร้านเนินฟ้าคำรามครับพี่ ซื้อเท่าไหร่ครับ หกจุดห้า ครับพี่ หกจุดห้า ครับพี่ราคา หกจุดห้า ครับพี่ จองผมก็คงข้อละสามหมื่นพี่ผมทำไม่ ได้มาขนาดนี้มันจะสองปีได้ทุนคืนสามปีได้ทุนคืนก็ไม่เป็นไรพี่ มันทำไม่ได้เร็วมากแล้วพี่
ใช่ไหม แซบหลานบอกขอให้เสีย มันคือความฝันตอนเด็กๆของผมเลย
โอ้แทบหลายแทบหลายอยากได้ไรเราพี่เดี๋ยวพี่เอาไปให้เนี่ยของโคราชเนี่ย
เออ อืม
เดี๋ยวเอามีไปฝากไปพัด แจกกันกินอยู่นั่นเลยก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อโอ้พี่ขอบคุณพี่อยากลองให้เลยเนี่ยเชื่อไหม
อืม
ราคามัน มันมันเหมือนคนที่เหมือนเหมือนเพื่อนให้ให้พี่
อืม
มันน้องให้พี่มากกว่านะนี่ผมพูดผมไม่ได้อวยเลยนะ
อืม อืม
เขาจะตั้งราคาเท่าไรก็ได้นะไก่ตัวนี้นะ
ใช่เพราะว่าเขาตีมาตั้งร้อยกว่า
ในมุมหนึ่ง ใช่เขาจะตั้งราคาเท่าไรก็ได้อันนี้
แล้วเขา สวยงามอ่ะ
ใช่ชนะสวยเก่งเป็นไก่เก่งชนะสวยแล้วก็ชนะ
ฉะนั้นเร็วด้วยนะ
เร็วชนะถือว่าเร็วครับถือว่าเป็นไก่ที่
เร็ว
ใช้คำว่าตีตีแทบตัวเดียวเนาะ อันนี้ผมพูดตามเนื้อผ้านะครับพี่ไม่ไม่ไม่กระทบกระเทือนไม่ดราม่าใครนะพี่นะ